Three, two, one.
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับโต้พาทัวร์นะครับ วันนี้โต้ก็จะพามาชมสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และสถานที่น่าสนใจภายในโรงเรียนกัน สถานที่แรกจะเป็น ศาลนะครับ ไปไหว้กัน สถานที่ต่อไปจะเป็นสถานที่ ศาลเช่นกันนะครับ แต่จะเป็นสถานที่ที่ครูเข้ามาบรรจุใหม่ จะมาไหว้กันเลยครับ และสถานที่นี้นะครับ ก็จะเป็นศาลที่ครูเข้ามาบรรจุใหม่ จะต้องมาไหว้กันทุกคน ครับ สถานที่ต่อไปนะครับ โต้ก็จะพามาชม พาไปชมสถานที่ศาลาปฏิบัติธรรมของมัธยมกันนะครับไป สถานที่นี้นะครับ ก็จะเป็นศาลาปฏิบัติธรรมของชั้นมัธยมนะครับ จะ เอแล้วก็มีพระพุทธรูปนะครับไปไหว้กัน ตรงนี้นะครับ คือพระพุทธรูปของศาลาปฏิบัติธรรมชั้นมัธยมนะครับ ต่อไปนะครับ โต้ก็จะพาไปชมศาลาปฏิบัติธรรมของชั้นประถมกันนะครับ นี่นะครับ ก่อนเราจะไปสถานที่ปฏิบัติธรรมของชั้นประถม เราก็พามาชม ไอ้ป้ายรักนะหนองพวง ที่เข้ามาก็เห็นเลยนะครับ ที่ตั้งเด่นอยู่สง่า ไปชมกันต่อ สถานที่นี้นะครับ ก็จะก็เป็นศาลาปฏิบัติธรรมของชั้นประถม และเป็นสถานที่จัดกิจกรรมของโรงเรียนบ้านหนองพวงนะครับ ต่อไปนะครับโต้จะพาไปชม โรงอาหาร ของโรงเรียนบ้านหนองพวงนะครับ ก็จะเป็นโรงอาหารของโรงเรียนบ้านหนองพวงที่เพิ่งสร้างใหม่ วันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชมกันเลยครับ และนี่คือห้องอนุบาล ที่อยู่ใกล้เขตโรงอาหาร และมีสนามเด็กเล่นในร่ม และสถานที่นี้นะครับ ก็เป็นห้องสมุดของเรียนบ้านหนองพวง ข้างในก็จะมี หนังสือและ การ์ตูนให้อ่านมากมาย แต่ตอนนี้เขาปิดแล้วครับ เขาจะเปิดให้อ่าน ตั้งแต่ตอนเช้าถึงตอนสี่โมงเย็นนะครับ ครูผู้ดูแลก็คือครูบุษกรมีมานะครับ นำเสนอของโต้พาทัวร์ที่พาชมสถานที่สำคัญและสถานที่น่าดูในโรงเรียนบ้านหนองพวงก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ